ครับสวัสดีครับ พบกับสร้างตั๋งชาแนลครับ สร้างตั๋งชาแนลมื้อนี้ออกมาเฮ็ดงานนอกพื้นที่ครับ มาเปลี่ยน หมู่บ้านผมมาเติมน้ำยา ใส่คอมใส่อันนี้เรียบร้อยแต่ว่า ไอ้สวิตช์มันเสียครับ สวิตช์หาขากับสปีด สปีดพัดลม มื้อนี้ก็เลยมา มาใส่แต่เช้าครับเพิ่นสิออกไปทำงานครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ก็จะบ่ได้ถ่ายละเอียดเนี่ย สวิตช์หาขามันเป็นสวิตช์ธรรมดาครับ ใส่ตู้กับตู้ สี่สามสองตัวนี้ก็สปีด สปีดยี่สิบสี่โวลต์ ครับเดี๋ยวเอาเขาไปใส่แล้วครับ ตู้แอร์มันอยู่ทางใน ครับเดี๋ยวไปใส่ครับ ครับนี่ครับหูใส่มัน มันต้องระบายความร้อน ใส่แล้วขันน็อตแน่นๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันหลุด พอเวลามันหลุดมันไอ้ตัวโคดลวดมันจะร้อนเป็นอันนี้ขึ้นอาจจะทำให้ ไฟไหม้ได้ ขันน็อตดีๆ ใส่เข้าไปก่อน หาน็อตบ่เห็นตัวหนึ่งเดี๋ยวไปเอาน็อตก่อนครับ ครับบาดนี้มาไล่สปีดครับ พอดีสายมันบ่ถึงเราก็ ไล่เอาง่ายๆครับ นี่น่าจะเป็นเบอร์สาม นี่น่าจะเป็นเบอร์สอง ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับเสียบไปเลย โล ไฮ โอ้โลมีเดียม แล้วก็ไฮ หมุนลองไปครับ เรียบร้อยครับถูกต้อง เย็นช่วยช่วยแต่ว่าท่านได้สตาร์ทรถ ผิวเวิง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 ถุงอะไร ครับเดี๋ยวผมจะประกอบเรียบร้อยครับจังล่อง จะเดียวเลย เทียบเนี่ยครับรถแมคโคร ครับล่องครับบานนี้ ต่อลมครับ พัดลมข้างหลังทำงาน ครับ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่เพิ่นก็ออกไปทำงานครับ ไอ้ขุดดินในเขตอำเภอวารินอุบลสำโรงติดต่อได้ครับ ทีมงานซ้อโชคไส้ บ้านปัจจุบันบกครับ ตำบลโนนเพิงอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขุดสาลอกสา ขุดสาลอกสาอยากคุกโค่นพูนเถียงติดต่อได้ครับผม รถหกล้อมีสองคัน ทีมงานพร้อมครับทีมงานนี่